สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เข้าสู่เกม Roblox นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีรับแอดเพื่อนในเกม Roblox นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ก็เข้าสู่เกม Roblox ถ้าเกิดมีคนแอดมาและเราไม่รู้นี่ วิธีรับแอดเพื่อนในเกม Roblox ก็ง่ายให้กดไอตรงนี้ครับคุณผู้ชม ไอตรงนี้ครับ ไอตรงนี้ครับ คุณผู้ชมไอตรงนี้นะครับ ตรงกระดิ่ง กระดิ่งมันจะขึ้นว่าตรงนี้นะครับ กดกระดิ่ง และมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคุณผู้ชม มันจะหมุนหมุนหมุนแบบนี้ มันจะหมุนหมุนสำหรับใครที่เน็ตเร็วมันก็จะหมุนแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม แป๊บมาแล้ว และมันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็มีคนแอดผมมาหลายคนเลย ถ้าเกิดเรารับแอดให้กดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รับแอดให้กดตรงนี้นะครับ และนี่เพื่อนผมเองไอคนนี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้รู้จักกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ นี่ แล้วก็กดรับแอดตรงนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งกดรับแอดตรงนี้ กดไม่รับแอดตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครจะว่าผมถ่ายคลิปเร็วไปก็ไม่ได้นะ เพราะผมมาแค่สอนวิธีรับแอดเพื่อน สอนวิธีรับแอด